เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมต้นคนเดิมกับเกม TalesRunner Server Thailand กันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมไม่ได้อยู่กับ ไอ ดี ตัวเองนะ มาอยู่กับ ไอ ดี ของไว้กับตันนั่นเองเนาะมีใส่สามเอ็ดครบชิ้นเลยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกระดานอันใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยครับผมนี่ครับผม กระดานสุ่มจับ Universe ครับผมซึ่งข้างในก็ประกอบไปด้วยนี่ฮะเหล่าสัตว์เลี้ยงทั้งหลายตามนี้เนาะนี่ฮะมีน้องอุ๋งห้าแบบนะครับผมตามนี้แล้วก็มีน้องกวางสามสีนะฮะแล้วก็ที่แหลมมากๆเลยนี่ฮะมีสัตว์เลี้ยงเฮลิออสซึ่งเป็น เกรด Double S นะครับผมนี่สัตว์เลี้ยงเกรด Double S ตัวนี้นะครับผมน่าสวยๆงามๆเลยทีเดียว status ก็นี่ฮะก็ดีงามนะครับผมเป็นสายกันเทพแล้วก็มี status นี่ฮะเมื่อ landing dash สำเร็จจะเพิ่มระยะเวลาในการ dash ก็เป็น status เดียวกับลิเต้เลยนะฮะเฮมดอกก็เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นน้องผู้ชายตัวนี้น่ารักครับผมนะฮะทำหน้าแบบอืมน่ากลัวหน่อยๆนะฮะโอเคโอกระดานรีแล้วฮะจังหวะนี้ <laughs> ซึ่งไอกระดานตัวนี้เนี่ยใช้ เหรียญ festival ทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันนะฮะใช้เยอะมากครับ ใช้เยอะมากฮะแต่ถ้าได้สัตว์เลี้ยงเกรด Double S เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะหนึ่งร้อยเหรียญถือว่าคุ้มเลยนะวันนี้เราจะมาสุ่มกันทั้งหมด ห้าพัน เหรียญนะครับผมเจ้าตัวก็มีเหรียญอยู่ทั้งหมดเนี่ยฮะ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญเราจะใช้ ห้าพัน เหรียญก็คือสุ่มห้าสิบครั้งนั่นแหละฮะจากกระดาษทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกช่องตอนนี้ก็ลดไปเรื่อยๆมาลุยกันเลยดีกว่า let's go มาเอาช่องไหนดีเอ่อ ช่องนี้ละกันโอเคไปอะ เบอร์อะไรเบอร์หกครับผมโอเคเบอร์หกอ่ะเก็บเข้าคลังไปนะฮะเจ้าตัวบอกว่าได้อันไหนก็เก็บเข้าคลังให้หมดนะฮะจังหวะนี้ เห็นบอกว่าไอ้เลขหนึ่งกับเลขสองส่งไม่ได้นะฮะเก็บเข้าคลังไม่ได้เลยก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ ก็ปกติอยู่แล้วของเซิร์ฟไทยมาต่อครับอันนี้แล้วกันมา เบอร์เจ็ดครับผมอ่าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด โอเคเราได้แล้วสองเลขนะมา ครั้งที่สามฮะครั้งที่สามเอ่อตรงไหนดีตรงมุมมั่งแล้วกันนะตรงมุมตรงมุม อ้าวมีคนกดแล้ว <laughs> ก็วันแรกที่กดก็จะประมาณนี้แหละฮะ คนกดเยอะครับผมตามนี้เบอร์เจ็ดอีกแล้วนะครับผมเบอร์เจ็ดขอเบอร์อื่นๆบ้างเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองมาเลยมา ขอเลยเอาต้มหูแล้วกันมาเอาต้มหูน้องเบอร์หกโอ้โหสามอีกแล้วนะฮะ สามอีกแล้ว อืม ต่อไปเอาอะไรดีดาวริบระยับแล้วกันนะเผื่อระยิบระยับเอากดแล้ว โธ่เอ้ยเวรกรรมโอ้โหลดไปเยอะเลยนะฮะเนี่ยตอนตอนนี้มาต่อครับปึ๊บเบอร์เจ็ดอีกแล้วโอ้โหมีแต่หกกับเจ็ดให้ตายเถอะ นะ อืมเอาตรงไหนดี ตรงดาวแล้วกันมาเอาตรงบริเวณตัวน้องเบอร์สิบอื ตัวดำเลยฮะจังหวะนี้ ตัวดำๆเลยฮะมาแล้วโอเคได้มาสามสีแล้วนะสำหรับน้องอุ๋งมาต่อ เอาตรงเท้าน้องมา เบอร์หกอีกแล้วโอ้โห ดูจากทรงเบอร์หกเจ็ดแปดนี่น่าจะมาเยอะ <laughs> มา ต่อต่อต่อเอาตรงไหนดีลูกตาแล้วกันนะให้มันหมดไปแล้วอ่ะกดไปแล้วโอ้ตาย <laughs> โอ้มาตรงนี้ก็ได้มา เบอร์เก้าครับโอเคสีเหลืองเหลืองโอเคเหลือสีม่วงตัวเดียวแล้วนะฮะสำหรับน้องน้องอุ๋งอุ๋งนะครับผมมา ตรงไหนดีตรงนี้ เบอร์เก้าพูดปุ๊บมาปั๊บโอเคครบแล้วฮะจังหวะนี้หรือเปล่าอ้าวอ๋อเบอร์แปดไม่ใช่เบอร์เก้า โทษทีโทษทีจำผิดจำผิดมาต่อ ตรงนี้เบอร์สิบอีกแล้ว เบอร์สิบอีกแล้วนะฮะ โอเคสุ่มไปแล้วทั้งหมดกี่รอบวะเนี่ยโอ้โหสิบรอบแล้วฮะจะ สิบรอบแล้วฮะ ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววของไอ้ห้าตัวแรกเลยนะฮะ เฮ้ย มาหน่อย ดูกระดานแป๊บโอ้โห ลดไปเยอะ มาตรงนี้เลยแล้วกันมาเบอร์สิบอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันจะหายไปไหนหมดมันอยู่ซอกไหนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยมันอยู่ซอกไหน เบอร์เจ็ด เบอร์แปดยังไม่มาเลยนะฮะเบอร์แปดยังไม่มาเลยเนี่ยสามสี่ห้ามาก่อนก็ได้มา ปึ๊บไปอ้าวกดไปแล้วอีกโอ้ตายทรงผมมาทรงผมกดไปแล้วอีก กระดานก็ไม่อัปเดตแบบ real time เลยนะโอเคเบอร์หก เบอร์หกอีกแล้วนะจับ โอเคตรงมุมมุมดีกว่ามามุมมุมตรงนี้มาปึ๊บ เบอร์หกอีกแล้วโอ้โหเบอร์เบอร์หกมาบ่อยมากครับ เบอร์หกมาบ่อยมากครับโอเครีแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กระดานโอ้โหเหลือนิดเดียวแล้วเหลือนิดเดียวแล้วตรงนี้แล้วกันมา หกอีกแล้ว เฮ้ยเป็นอะไรกับตัวตัวเลขหกบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวสีชมพูเนี่ย มาเยอะกันไปแล้วเอาตัวอื่นบ้างฮัลโหล ตัวอื่นอ๋ออืมกดไปแล้วตรงนี้ล่ะ เบอร์แปดโอเค ห้าสี่ครบแล้วของจริงแล้วครบของจริงแล้วตอนนี้เหลือแค่ไอ้บนบน <laughs> ไอ้บนบนห้าช่องอ่ะไอ้บนบนอ่ะ มา กดไป เบอร์แปดอีกแล้วโอเค เบอร์แปดอีกแล้วครับเก็บเข้าคลังไป อัปเดตดิอัปเดตอัปเดตปึ๊บ เหลือเท่านี้แล้วฮะมากดเลย เบอร์แปดอีกแล้วโอ้โหสามรอบติดพอจะมาก็มารัวๆเลยนะ เอ๊ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอัพกดไปแล้วด้วย โอ้โหอัปเดตแบบ real time หน่อยเฮ้อ เบอร์สิบเบอร์สิบ เบอร์สิบนะตอนนี้ เกือบครบยี่สิบรอบแล้วฮะ ตรงนี้ไป เบอร์หกโอ้โหอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอโอเคยี่สิบรอบผ่านไปนะฮะ เออแล้วในการสุ่มแต่ละครั้งก็จะได้กล่องตัวนี้ด้วยนะฮะกล่องสมบัติจักรวาลตัวนี้เนาะก็สามารถเปิดได้เหมือนกันเนาะโอเค มาต่อครับ ต่อครับมา อีกสามสิบรอบครับไปจับไป หมุนต่ออือหือเบอร์สิบเฮ้ย เฮ้ยมันใกล้แล้วนะมันใกล้แตกแล้วนะ <laughs> มันใกล้แตกแล้วนะ ตรงนี้นะ เบอร์เก้ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่เฮ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองมาเลย ให้อุ่นใจนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับเปิดไป เบอร์เจ็ด ได้แต่อุ๋ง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 ห้าสีเนี่ยได้แต่อุ๋งอุ๋งห้าสีกวางยังไม่มาสักตัวนะฮะ ปึ๊บ เบอร์เก้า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 เฮ้ยกระดานนี้รียังยังไม่รีโอ้โหเหลือนิดเดียวละ เอออะ รีเรียบร้อย โอเครีเรียบร้อยตอนนี้เรากดไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งนะเหลือยี่สิบหกครั้งสุดท้าย นะฮะพาไปครึ่งทางแล้วโอ้ตายแล้วอะไรกันครับเนี่ยไม่มาเลย โอ้โห เบอร์เจ็ด the fuck จะใจคอจะให้แต่อุ๋งอุ๋งจริงดิฮัลโหล ลูกตามาลูกตาน้องมีคนกดแล้วอาต้มหูก็ได้วะ เบอร์แปดอือหือ ยังไม่มาเลยยังไม่มาเลยอ่ะ ยังไม่มาเลยมาจิบไป อ๋อ เบอร์เก้า เบอร์เก้าอืมเอาดาวรีบระยับตรงนี้แล้วกันมา กดไป สิบ มาแต่อุ๋งจริงๆฮะอุ๋งอุ๋งเยอะมากครับเนี่ยฮะตัวละสี่สิบเก้าตัว นะฮะมาตรงนี้กดไปแล้วด้วย ตรงนี้มา เบอร์หกมีแต่อุ๋งจริงๆโอ้โหมีแต่อุ๋งจริงๆนะครับผม ตอนนี้โอเคจะสามสิบรอบแล้ว มารอบที่สามสิบ รองเท้าน้องเลยมาปึ๊บ <laughs> สามสิบรอบผ่านไปมีแต่อุ๋งอุ๋งทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่าคงจะน่าจะได้เปิดกล่องแล้วนะ <laughs> น่าจะได้เปิดกล่องแล้วนะมาต้มหูเบอร์เก้าโอ้โห รอบที่สามสิบเอ็ดก็ได้แต่อุ๋งนะฮะ เฮ้ยเหลือไม่กี่รอบแล้วนะเฮ้ยโควต้าเนี่ยห้าสิบรอบมึงจะให้แต่อุ๋งอุ๋งจริงเหรอถามจริงถามจริงนะ โอ้ โอ้โห เฮ้ยมาหน่อยเนี่ยด้วยพลังของหน้ากากกัตตอนนี่ <laughs> มันต้องมาแล้วป่ะมันต้องมาแล้วป่ะอ่ะ กดไปเบอร์แปด เบอร์แปด เบอร์แปด เวรกรรมเว้ย มาหน่อย หน้าน้องไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ หน้าน้องเฮลิออสไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห มาแต่ไอ้ห้าตัวล่างครับห้าตัวบนไม่มาสักตัวนะฮะ อืม ปล่อยผมมา สิบ <laughs> ขอเลขตัวบนบนบ้างได้ไหมเบอร์ห้าก็ได้เออ เบอร์ห้ามาปุ๊บเปิดโอ้ <laughs> คูณสองเข้าไปเป็นเบอร์สิบไอ้บ้า โอ้ตาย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  เอ๊ เอ๊โอ้โห แตก ตอนนี้กี่รอบแล้วเนี่ยสามสิบเจ็ดรอบนะอีกสิบสามครั้งสุดท้าย มา มาเลย อ่าชุดตรงนี้มา เบอร์เก้าอีกแล้วโอ้โหเบอร์เก้าเกลื่อน เบอร์เก้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์สิบนี่ยังเกลื่อน อ่ำปลายมุงแล้วกันมา แตกมารอบที่สี่สิบ มุมล่างซ้ายมา โอ้โหเรียบร้อย โอเคสิบรอบสุดท้ายนะฮะสำหรับโควต้าในรอบนี้ ถามจริงเถอะนะ ไม่มาจริงเลยเหรอ ไอ้ห้าตัวบนเนี่ยไม่มาจริงเหรอ ถามจริงๆนะ ถามจริงๆอ่ะมีคนกดแล้วอืมปะ เฮ้ย ถามจริง โอ้โห แต่ก็นะไอ้กวางมันก็มีแค่สามตัวในกระดานนะเนาะ มันก็น่าจะได้ยากค่อยๆอยู่มันจะเจอไหมเนี่ยถามจริงโอ้โห โอ้โหอุ่งเยอะมากอุ่งเยอะมากครับอุ่งเยอะมากครับ มา ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห อีกเจ็ดรอบครับเจ็ดรอบแล้วเจ็ดรอบสุดท้ายแล้ว เจ็ดรอบสุดท้ายแล้วก็เปิดกล่องเนาะที่เหลือตัวในคลังให้เจ้าของไอดีจัดการเอาเองเลยนะฮะจังหวะนี้ไปกดเลย แปด เฮ้ยไม่มาจริงไม่มาจริงเฮ้ยตายละ หกครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยมาดาวสีฟ้าจิ้มไปเอาจิ้มไปแล้วอีกโอ้ตาย เบอร์สิบอีก เข้ม เข้มนะฮะ โอเคห้ารอบสุดท้าย ห้ารอบสุดท้ายเอาตรงชายกระโปรงสัก ทีหนึ่งไป อุ่งเยอะแท้นะฮะอุ่งเยอะมากอุ่งเยอะจริงๆ อุ่งอุ่งเลยแหละจังหวะนี้มาตรงนี้ เก้าครับ ก็สามที่สุดท้ายฮะสามที่สุดท้ายสามที่สุดท้ายแล้วนะ ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีวะเนี่ยอ่า อ่ะตรงแปลกๆมั้งอ่ะตรงนี้แล้วกันนะว่างๆเนี่ยว่างๆเนี่ยเฮ้ย ว้าวมาสาม เฮ้ยของจริงมึงจะมาแล้วนะ มึงจะมาเหรอไอ้กวางสีฟ้าเนี่ยมึงจะมาเหร โอ้ตายแล้วมา สองที่สุดท้าย เอาที่ว่างๆมาที่ว่างๆที่ว่างๆ เบอร์หกโอ้ยอุ๋งมา อุ๋งมามารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายมา ข้างบนนี้มา ข้างบนกดไปแล้วด้วยโอ้โห ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงนี้ ตรงนี้มา กดไปแล้วอีกโอ้โหขอที่ว่างๆให้หนูหน่อยเถอะ ขอมีที่ยืนในการกดบ้างเถอะเฮ้ย กดมาโอ้โหกรีแป๊บหนึ่ง ตอนนี้โอ้โหเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วว่ะชิบหายแล้ว ชิ้นนี้เลย มา เรียบร้อย โอเค สรุปผลประกอบการก็ส่วนใหญ่ได้แต่อุ๋งอุ๋งห้าสี่นะผมแล้วก็กวางหนึ่งตัวนะ กวางหนึ่งตัวเท่านั้นเองมา เปิดกล่องนี้ดีกว่า ก็ข้างในมีสัตว์ทั้งหมดแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับผมในการแลกซึ่งไอ้พวกเนี้ยไอ้เกรด double S เนี่ยตัวละหกสิบชิ้นนะฮะหกสิบชิ้นเลยทีเดียวแล้วก็ไอ้กวางตัวนี้ก็ยี่สิบห้าชิ้นนะส่วนอุ๋งอุ๋งตัวละห้านะครับผมมา ทีละสิบเลย มาชุดที่หนึ่ง สามสองหนึ่งไป โอ้โหได้กวางสีน้ำเงินแล้วก็อุ๋งสีดำมาสองตัวมาแต่เพื่อสองตัว <laughs> มาแต่เพื่ออะไรสองตัว โอ้ตายแล้วแทนที่จะให้แบบคละสีกันหน่อยอย่างเงี้ยโถ่เอ้ย มา เซตที่สอง สามสองหนึ่งไป เดี๋ยวถามจริงๆมึงให้แต่สีดำเหรอโอ้ย โอ้ตายแล้ว ให้แต่สีดำมาบ้าบอสีอื่นมีเยอะแยะมา ชุดที่สามมะ สาม สอง หนึ่งไปฮะ โอเค อุ๋งสีเหลืองนะ ชิ้นที่เหลือก็ชิ้นส่วนล้วนๆนะผมโอเคยี่สิบกล่องสุดท้ายนะยี่สิบกล่องสุดท้ายไม่รู้ว่าดาวจะครบหรือเปล่านะขอให้มันครบเถอะให้มันแลกได้สักตัวหนึ่งมา มา จุดที่สี่มาสามสองหนึ่งไป โอ้โหดาวล้วนๆโอเคดาวล้วนๆก็ยังพอได้อยู่ มา จุดสุดท้ายครับ สาม สองหนึ่ง ไปฮะ โอเค ได้อุ๋งสีม่วงๆมานะฮะแล้วก็เศษดาวโอเค ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะสำหรับ ดับเบิลเอส ก็ให้เจ้าตัวเป็นคนเลือกละกันเนาะ โอ้ยตายคือจาก จากที่รีวิวในการสุ่มมาทั้งหมด ห้าพัน เหรียญส่วนใหญ่ได้แต่อุ๋งนะ อุ๋งเยอะมากฮะลายละสี่สิบเก้าตัวนะครับผมส่วนกวางก็สามตัวเกรด ดับเบิลเอส มีแค่ตัวเดียวก็ใครอยากใครที่อยากสุ่มก็สุ่มกันได้นะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับว่าดวงคุณมีแค่ไหนนะครับผมนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก follow ที่ช่อง Titleboyz นะครับผมทั้งทวิตเตอร์ยูทูบเลยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเย้